เปรตอยู่ปะนั้นนะ คนใจ แรกได้กันไม่ไม่ใจทำไมแล้วก็ร้อยเป็นนี่คนใจมันปะนั้นในแรกรักเลยต้มพักก็ว่าว่างพอนานนานเนี่ยเจ็ดมูนก็อย่างก้ม เอา คำก้มมันนะเจ็ดมูน แรกนู่แกนได้นู่นจ้าวะแกงไม่ตึงเคยก็ก็กินได้ก็รักนี่ก็ ว่าน้องก็โตดเปียพอดีน้องใจเคยน้อยไปอิดเคยไม่ป้อ ไม่ปลื้อน้องเออว่าเข้มเข้มแรงก็เป็นโรคไตว่ะ ขนาดเราอุ้งข้าวดิบกำย่อแต่เล็กแกงนะน้องอุ้งข้าวนะกรึบกรึบพอได้บริหารเฮือก พอเตรียมโยตำดีตายก็ไม่ข้าวเรื่องไร เออไม่มีได้หนังแล้วจริง ย่อกันยากเลย แต่มาไม่ ยางแยกกันเหมือนเวลาอีตัดตักตีแล้วต้องรำคาญเรา วันไหนได้ตักตีแล้วเดินเป่าปิ้วลอดโจด วันไหนเราไม่อายแล้วแม่ก็แม่ กลางกอกในเกือกว่ามันตอกตายห้องเป็นกุ้งกุ้ง วันไหนกูได้ให้ตักตีแล้วแม่ก็จอยกี้บางเปียบแล้วเปิดเส้นออกร้อยหลายอย่างกูคือนั้น โยปนันเป็น เดี๋ยวมาไม่ อย่างอีปื้อเลยเพราะว่ากำเราไม่ให้แต่กวัดเพราะเราไม่ให้มัดมัดจนได้พอได้แล้วพันลังนอนแต่เขาพอกูกอดก็ต้องก็ร้อนมันก็งุดติดมันคุยตายห้องขึ้นมา โตไก่โจมังแล้วใจเอ็นดัวกัน อ๋อรอยก้นเปล่ากับก้นหนึ่งแหละ เออแล้วได้จริงกูรำคาญ เดี๋ยวมาม่าใจต่ำรอได้อย่างอีแกนเลย อย่างตีดุบดิบดุบดิบห้องเราไม่ตันไปตึงหน้าก็ลงอะไรแล้วโป้โดยชาติอย่างโยต่ำตั้งเลยคนขับไปหนังอ้อเปรตอยู่แล้ว เหนื่อยกูมั่งแล้วก็เหนื่อยกูแล้ว โป้โดยชาติน่ะรถต่ำใจมันเนอะ กันโรตัวว่าเหนื่อยกันหนังแต่ว่าโรยมั่งแต่ว่าคนโดยชาติก็ขับเป็นมั่งหรอก แต่แต่กูไม่ใบกับแก้แต่ในกู เดี๋ยวแรงแปลกแปลกไปเมียกู เหมือนเปรตแต่เด็กกับเราแค่ได้พอได้กอบเตรียมโยไม่ โอ้แต่แรกกันได้กันนะจู้กัน แต่งานกันแรกๆก็ว่ากันได้ เมียมึงไงบุญ ครับ ได้กันแรกๆป้าไปกินส้มตำในประรำเก่าใช่ไหม โอ้ สั่งมาจานนึงกินแต่ผมนี่ก็หนังสดแต่น้ำนี่ก็กลวยเลอะ ก็กลวยลูลาก็บัดจี้ นั่งกินแต่น้ำส้มตำกว่าแกงเรียงไงเมียเราบางนี่ไอ้ร้อยดมจีนลงแดกในโค้ง โตเบาพอกได้เรือน้อย น้อยมันกันเลยจนว่า เมียมึงนี่ กับนุกแล้ว กูรำคาญ เตี๋ยวแต่ห้องอาหารว่าจะไม่ใจรู้จักไอ้รอบเริน อยากให้พวกรับบานก็ต้องดูแลตัวเองมั่งแล้วคนยิงกันดิ ได้ไม่ได้เจอครีมมาตายหน้าหนุ่มๆเราเอามุกจุ่มมันพอได้เจินออก ไอ้นี่ได้กูจูบสักทีมันป่ามุกไปจุนปลวกมัน ไม่ไหว คนยิงนะคุยบอยโรนะ เฮ้ยคนยิงเราในช่วยไม่ช่วยไม่หวานแต่ว่าต้องให้อ้อมไว้ก่อน มึงแล่นุ่นต่างกันนะว่าโลกแขวบนี่กันอ้อมเปื่อนอย่างเจอนั่น ความหอมเนี่ยมันได้ดึงดูดในพ่อรับบาน ไอ้นี่มันไม่มีสิ่งดึงดูดเลยชวน ดมกระยาน ดมกูได้ย่านก็ไม่ปล่อยมึงดึงดูดเถอะ ตาตาแต่ดูดเนี่ยดึงมันไม่ถึงอยู่เลยเอาของกูอ่านี่มันกูเชื่อมันมันจริงมันจริงมันจริง ย้อนนี่ไตแกนู้นกัน คนใจเราเมื่อกี้นมเมียเป็นพวงมาลัยรถ พอก้าวโกงแล้วกลิ้งคนคน หน่วยเลย เจ้าได้แต่เราเวทหน้ามีตายแล้วนะ ก็กูไม่ต้องปลอกแล้ว นี่ไรตัวเวทนาไต ฮีดูดนุ่มมันรักตีขึ้นนั่นแหละปลำเงินมันเชื่อกินเตากู ต้องเอามือล้อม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  พอล้อมปลานูเสร็จปล่อยไปล้อมปลานี้เอาเล่นเชี่ย นั่งล้อมอื่นแล้วแหละ วันนั้นเด็กมาเห็นมาตึงตามตำราลุงว่าก็เจดีย์ใจ กูยกจอกว่าจะบ้าบ้า มันเข้าเหลืองพุทธเวลานอนให้ใจเย็นดมก้องว่าเมียเราเบ้อเปียบ วันนั้นก้อยดับกูจะว่าว่าดมเมียไปน้อยก็แล้วอ้อยไปยิบหลักแรอยู่ปลาด้านหลัง กลำกลำแบบพอพวกนุ่มกูนึกว่าเอฟก็กูเด็ดรำตั้งรุ่น มึงตายเอาอะไรแล้ว ได้โยดิกันแล้ววะ เปรต ได้จริงเมียพูดขี้ได้จริงกูยอมรับแล้ว ได้แต่โอ้เมียมึงไม่ได้จริง แซงไม่ตุ้มเลยพูดเมียขี้ได้ว่าแต่ไรเมียขี้ได้ตุ้มเลยดิ ไอ้ตุ้มเพื่อเตือนตกเป็นเส้นอยู่นั้น เมียมึงนี่ กับ ต้องเป็นแรนนู้ กับ ไอ้ยะ ละคะ